สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เงาปีศาจลมหายใจแห่งฟุตบอล เปิดเผยขุมกำลังในทีมมูลค่าสูงสุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป CIES Football Observatory นะครับ หน่วยงานวิเคราะห์ด้านฟุตบอลชื่อก้องดัง เผยเรื่องมูลค่าของขุมกำลังสำหรับทีมต่างๆใน 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรปนะครับ โดยที่มีลิเวอร์พูลเป็นอันดับ 1 ส่วนแมนซิตี้ตามมาเป็นอันดับ 2 สำหรับขุมกำลังชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะครับ ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นขุมกำลังที่มีมูลค่าสูงสุดของ 5 ลีกใหญ่ในทวีปยุโรป โดยมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลิกาสเปน กัลโช่เซเรียอาอิตาลี และลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยมูลค่า 1,405 ล้านยูโร ประมาณ 49,175 ล้านบาท ตามการวิเคราะห์ของ CIES Football Observatory นะครับ หน่วยงานวิเคราะห์ด้านลูกหนังชื่อดัง สำหรับปัจจัยที่ CIES นะครับ เอามาวิเคราะห์มูลค่าของนักเตะแต่ละคนนั้นจะมาจากหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นอายุของนักเตะ ฟอร์มการเล่น มูลค่าด้านการตลาดของต้นสังกัดของแต่ละนักเตะนะครับ และภาวะเงินเฟ้อเป็นต้นมานะครับ ก่อนที่จะเอามูลค่าของแต่ละคนเอามารวมกัน เพื่อเป็นมูลค่าโดยรวมของขุมกำลังสำหรับแต่ละทีมนะครับ ทั้งนี้อันดับ 2 ในชาร์ตนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่มีมูลค่า 1,361 ล้านยูโร ประมาณ 47,635 ล้านบาท ขณะที่บาร์เซโลนาตามมาเป็นอันดับที่ 3 ด้วยมูลค่า 1,170 ล้านยูโรนะครับ ประมาณ 49,950 ล้านบาท ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ในอันดับที่ 6 ด้วยมูลค่า 1,700 ล้านยูโร ประมาณ 35,245 ล้านบาท และสุดท้ายครับเราจะมาสรุป 10 อันดับสโมสรใน 5 ลีกใหญ่ของทวีปยุโรป ที่ขุมกำลังมีมูลค่าสูงสุด ตามการจัดอันดับของ CIES Football Observatory นะครับ 1. ลิเวอร์พูลจากอังกฤษ 1,405 ล้านยูโร ประมาณ 49,175 ล้านบาท 2. แมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ 1,361 ล้านยูโร ประมาณ 47,635 ล้านบาท 3. บาร์เซโลนาจากสเปน 1,170 ล้านยูโร ประมาณ 49,950 ล้านบาท 4. เรอัลมาดริดจากสเปน 1,100 ล้านยูโร ประมาณ 38,500 ล้านบาท 5. เชลซีจากอังกฤษ 1,008 ล้านยูโร ประมาณ 35,280 ล้านบาท 6. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษ 1,007 ล้านยูโร ประมาณ 35,245 ล้านบาท 7. ปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส 979 ล้านยูโร ประมาณ 24,265 ล้านบาท 8 แอตมาดริดจากสเปน 836 ล้านยูโร ประมาณ 29,260 ล้านบาท 9 สเปอร์จากอังกฤษ 787 ล้านยูโร ประมาณ 27,545 ล้านบาท สุดท้ายนะครับ 10 ยูเวนตุสจากอิตาลี 783 ล้านยูโร ประมาณ 27,405 ล้านบาท และนี่คือสรุปอันดับสโมสรใน 5 ลีกใหญ่นะครับ ของทวีปยุโรปที่ขุมกำลังมีมูลค่าสูงสุดตามการจัดอันดับของ CIES Football Observatory นะครับ